ชายวัยห้าสิบผู้แปลกหน้า เดินเข้าหมู่บ้านชนเผ่าลับกลางหุบเขา ไม่นานหญิงสาวชนกลุ่มน้อยสองคนกลับตั้งครรภ์โดยไม่รู้ตัว แต่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ไม่ได้จบแค่เรื่องรักสามเศร้า เบื้องหลังคือคำสาปโบราณพิธีกรรมสยองและชะตากรรมของทั้งเผ่า เด็กที่เกิดจากความสัมพันธ์ต้องห้าม กลับเป็นกุญแจสู่การปลดปล่อยเงาแห่งความตาย เรื่องราวนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกที่เต็มไปด้วยศรัทธาคำสาปและการเสียสละ และเมื่อถึงตอนจบ คุณจะเข้าใจว่าความรักก็สามารถเปลี่ยนชะตาของทั้งโลกได้จริงหรือไม่ อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีคือคำใบ้สู่ความจริงสุดสะเตือนใจ ชายวัยห้าสิบปีชื่อว่า ประเวศ ชายไทยผู้เงียบขรึมและร่ำรวยจากธุรกิจเหมืองแร่ในภาคเหนือ เขาย้ายมาตั้งถิ่นฐานในหมู่บ้านเล็กๆบนดอยสูง ที่นั่นอากาศเย็นจัดในยามเช้าและหมอกขาวคลุมทั่วผืนป่า บ้านไม้ยกพื้นเสียงลมหวิดหวิวลอดช่องไม้ไผ่ และสายตาหลายคู่จับจ้องเขาอย่างเงียบงัน ที่นี่เป็นถิ่นของชนเผ่าเยาซี ชนกลุ่มน้อยที่สืบทอดวัฒนธรรมดั้งเดิมมานับร้อยปี ผู้หญิงในเผ่ามีอิสระเลือกคู่ครองได้ตามใจ และอนุญาตให้ผู้ชายมีภรรยาหลายคนหากผ่านการอนุมัติของผู้อาวุโส ประเวศมักใช้เวลาช่วงเย็นเดินเล่นริมลำธาร ที่นั่นเขาได้พบกับซินหลิง หญิงสาววัยสามสิบ ปี เธอมีผิวขาวซีดเส้นผมดำยาวจนเกือบถึงสะโพก และดวงตาสีดำเข้มที่จ้องมองเขาราวกับมีเวทมนต์ ไม่นานเขาก็ได้พบกับเหมยลี่ อีกคน หญิงสาวอีกคนในวัยเดียวกันแต่มีบุคลิกต่างกันโดยสิ้นเชิง เหมยลี่ร่าเริงพูดเก่งและหัวเราะง่าย เธอเป็นหลานสาวหัวหน้าเผ่าและมีคนหมายปองนับสิบ คืนหนึ่งขณะฝนตกหนักฟ้าและฟ้าร้องอย่างบ้าคลั่ง ประเวศถูกเชิญไปงานเลี้ยงในกระท่อมไม้กลางหมู่บ้าน กลิ่นเนื้ออย่างลอยคลุ้ง เสียงขลุ่ยพื้นเมืองบรรเลงคลอ และเหล้าหมักจากข้าวเหนียวรินใส่แก้วไม้ไผ่ไม่ขาดสาย หัวหน้าเผ่าเอ่ยขึ้นต่อหน้าคนทั้งเผ่า ชายผู้นี้ผ่านด่านแห่งภูตทั้งสี่และได้รับพรจากวิญญาณบรรพชน ข้าขอมอบหลานทั้งสองให้เขาเพื่อสืบสกุลและรักษาวิถีเผ่าไว้ ประเวศแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เสียงหัวเราะเบาๆจากรอบวงเริ่มดังขึ้น ซินหลิงหลบตาเล็กน้อยแต่เหมยลี่สบตาเขาเต็มๆด้วยรอยยิ้ม ในเวลาไม่นานความลับที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ทั้งซินหลิงและเหมยลี่ต่างตั้งครรภ์ในเวลาไล่เลี่ยกัน เสียงซุบซิบกระจายไปทั่วหมู่บ้าน บางคนยิ้มยินดีแต่บางคนกลับเงียบงันและหลีกเลี่ยงสายตาเขา คืนหนึ่งประเวศเดินเข้าไปในป่าลึก สายหมอกคลุมตาแสงจันทร์ส่องลอดยอดไม้ เสียงฝีเท้าเบาๆตามหลังเขามา และเมื่อเขาหันกลับไปก็พบเพียงความว่างเปล่า เขารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากทุกทิศทาง ขนที่ต้นคอลุกชันหัวใจเต้นรัว เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากหลังพุ่มไม้ เป็นเสียงผู้หญิงแต่ไม่ใช่เสียงของภรรยาทั้งสอง ท่านไม่ควรอยู่ที่นี่เสียงหนึ่งดังขึ้น เลือดที่ไม่ใช่ของเผ่าจะนำภัยมาสู่เราอีกเสียงเอ่ยอย่างเยือกเย็น ประเวศหันขวับแต่สิ่งที่เขาเห็นคือเงาร่างในชุดพื้นเมืองเก่าๆร่างนั้นไร้ใบหน้าและค่อยๆจางหายไปกับสายลม เสียงเด็กทานกร้องให้ดังว่ามาจากไกลๆทั้งที่ยังไม่ถึงกำหนดคลอด กลิ่นคาวเลือดบางเบาอ่อยมากับลม และเงาตะคุ่มเริ่มปรากฏขึ้นรอบตัวเขาใกล้เข้ามาทีละก้าว เขาก้าวถอยหลังช้าๆเสียงกรอบแกรบของใบไม้แห้งดังขึ้นภายใต้ฝ่าเท้า เหงื่อเย็นผุดเต็มหน้าผากแม้อากาศจะเย็นเฉียบ เสียงหัวเราะแหบพร่าดังแว่วจากเบื้องหลัง เขาหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่กลับพบเพียงเงาของต้นไม้ไหวเอ็นตามแรงลม หัวใจของเขาเต้นรัวจนอึดอัดในอก มือไม้สั่นสะท้าน แสงจันทร์เหนือยอดไม้เริ่มถูกกลืนหายด้วยเงาดำบางอย่าง เขาตัดสินใจวิ่งกลับหมู่บ้าน เสียงฝีเท้าลึกลับตามติดเขาเหมือนเงา แต่เมื่อเขาวิ่งพ้นป่าความเงียบกลับเข้าครอบงำอีกครั้ง หมู่บ้านเงียบสนิทผิดปกติ ไม่มีเสียงหมาเห่า ไม่มีเสียงผู้คนพูดคุย ไฟจากกระท่อมทุกหลังดับมืด แม้แต่กระท่อมของเขาเองก็เงียบงัน เขาเปิดประตูเข้าไปช้าๆภายในมีเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง และร่างของซินหลิงนอนนิ่งอยู่บนฟูก ใบหน้าซีดเซียวดวงตาหลับสนิท แต่เมื่อเขาขยับเข้าใกล้ เสียงลมหายใจขาดเป็นช่วงของเธอทำให้เขาขนลุก มือของเธอวางอยู่บนท้องนูนที่ขยับเล็กน้อย ทันใดนั้นเหมยลี่ก็ปรากฏตัวที่ประตู เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่ยืนมองเขาด้วยแววตาแข็งกร้าว เจ้ากลับจากป่าแล้วหรือเสียงของเธอเย็นชา เธอเห็นอะไรบ้างล่ะที่ภูผาโบราณ เขาอ้ำอึ้งตอบไม่ได้ เพราะแม้แต่เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าอะไรจริงอะไรลวง ข้าเตือนท่านแล้วเธอกระซิบ ผู้ที่ไม่ได้ถือกำเนิดจากเผ่าย่อมไม่อาจเข้าใจคำสาปที่แฝงอยู่ ในตอนเช้าเขาตื่นขึ้นพร้อมเสียงร้องโหยหวน ชาวบ้านพากันกรูไปรอบกระท่อมของหญิงชราคนหนึ่ง หญิงเฒ่าผู้เป็นผู้เฝ้าคัมภีร์วิญญาณล้มฟุบ เลือดไหลจากจมูกและหู บนพื้นดินมีสัญลักษณ์ประหลาดถูกเขียนด้วยเลือด ทุกคนต่างลือกันว่าภูตพรายเริ่มตื่นจากการหลับไหล เพราะเลือดบริสุทธิ์ถูกปนเปื้อนด้วยสายเลือดแปลกหน้า ประเวศเริ่มฝันแปลกทุกคืน ในฝันเขาเดินหลงอยู่ในป่าทึบ เสียงเด็กร้องให้คอยเรียกหาเขา แต่เมื่อเขาตามเสียงไปกลับพบเพียงหลุมศพเก่าแก่ เสียงหัวเราะของหญิงสาวในความฝันไม่ใช่เสียงของซินหลิงหรือเหมยลี่ เป็นเสียงของหญิงที่เขาไม่รู้จัก แต่ดวงหน้ากลับคล้ายกับทั้งสองอย่างประหลาด เขาตื่นขึ้นมาท่ามกลางเสียงลมหวีดหวิว ในมือของเขามีผ้าผูกผมสีแดงที่เต็มไปด้วยคราบดิน เขานำผ้านั้นไปให้หญิงเฒ่าอีกคนในหมู่บ้านดู หญิงเฒ่าเบิกตากว้างรีบถอยหลัง นี่คือของยาหมิง หญิงผู้ถูกสังเวยเมื่อห้าสิบปีก่อน เธอถูกบังคับให้แต่งกับชายต่างเผ่า และลูกในท้องของเธอไม่เคยได้ลืมตาดูโลก ประเวศหน้าซีดเงียบงัน หัวใจเขาเต้นแรงราวจะทะลุออกจากอก เขาเริ่มหันมาศึกษาคัมภีร์โบราณของเผ่า ที่เขียนด้วยอักษรจีนโบราณบนผ้าไหมขาดรุ่งริ่ง ในคัมภีร์เล่าถึงเด็กสองวิญญาณ เด็กที่ถือกำเนิดจากสายเลือดบริสุทธิ์ผสมสิ่งแปลกปลอม หากไม่ได้รับการชำระล้างก่อนคลอด จะกลายเป็นผู้เปิดประตูสู่อีกโลก คืนถัดมาซินหลิงเริ่มกรีดร้องในความมืด ท้องของเธอขยับผิดปกติ เหมือนมีบางสิ่งดิ้นอยู่ภายในอย่างรุนแรง เหมยลี่พยายามควบคุมสถานการณ์ เธอเอาน้ำมนต์จากแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์มาประพรมน้องสาว แต่เสียงหัวเราะปริศนากลับดังก้องทั้งกระท่อม เด็กยังไม่เกิดแต่พลังบางอย่างเริ่มรั่วไหล ชาวบ้านเริ่มฝันร้ายพร้อมกัน บางคนตื่นมาพร้อมรอยข่วนบนแขน บางคนเห็นร่างดำปีนหลังคาในยามค่ำ หัวหน้าเผ่าตัดสินใจเรียกประชุมลับในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่นั่นมีเพียงผู้อาวุโสและประเวศเท่านั้นที่เข้าร่วมได้ แสงคบเพลิงสว่างวาบ และกลิ่นธูปสมุนไพรคลุ้งไปทั่ว เราต้องเลือก หัวหน้าเผ่ากล่าวเสียงหนัก ระหว่างรักษาสายเลือดหรือปิดผนึกพลังชั่วร้ายตลอดกาล ประเวศมองหน้าทุกคนในใจเขาเต็มไปด้วยคำถามและความสับสน แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไร เสียงครวญครางของซินหลิงก็ดังสะท้อนมาจากปากถ้ำ ตามด้วยเสียงหวีดแหลม ทุกคนวิ่งออกไปทันที และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เลือดไหลนองพื้น สายลมเย็นวูบพัดผ่านราวกับเงาแห่งความตายมาเยือน ซินหลิงนอนแน่นิ่ง มือกุมท้องแน่นดวงตาเบิกโพลงแต่เด็กยังไม่ออกมา ท้องของเธอหยุดไหว และความเงียบก็เข้าครอบคลุมอีกครั้ง จนกระทั่งเงาดำคล้ายควันทะยานออกมาจากปากเธอ หมุนวนกลางอากาศ ก่อนจะแตกออกเป็นเสียงกรีดร้องนับร้อยเสียงพร้อมกัน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ ไม่ใช่เสียงของทารก มันคือเสียงของบางสิ่งที่ไม่ควรเกิดมาในโลกนี้ และในวินาทีนั้นเอง เงาดำนั้นพุ่งเข้าหาเหมยลี่ เหมยลี่กรีดร้องสุดเสียง เธอผงะถอยหลังมือปัดอากาศราวกับจะขับไล่เงาดำนั้น แต่เงาดำนั้นเร็วเกินไป มันหมุนวนรอบตัวเธอราวกับห่อหุ้มร่างไว้ในม่านหมอก สายตาของเธอเบิกกว้าง ดวงตากลายเป็นสีขาวซีดราวกับไร้สติ ริมฝีปากกระตุก และเสียงแหลมสูงแปลกประหลาดเล็ดลอดออกจากปากเธอ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเหมยลี่อีกต่อไป มันคือเสียงของสิ่งอื่น สิ่งที่อยู่เหนือกาลเวลาเหนือความเป็นมนุษย์ ประเวศพยายามจะเข้าไปหาเธอ แต่ทันทีที่เขาก้าวเท้าเข้าไป แรงบางอย่างผลักเขาล้มลง แรงนั้นมองไม่เห็นแต่มันมีตัวตน เสียงคำรามต่ำเริ่มดังก้องทั่วหมู่บ้าน ต้นไม้เริ่มไหวโอนทั้งที่ไร้ลม ฝูงสัตว์ในป่าแตกตื่นวิ่งหนีตะลึงงัน ชายเฒ่าผู้เฝ้าคัมภีร์หยิบกระดิ่งทองขึ้นมา เขาเริ่มสวดถ้อยคำโบราณ ถ้อยคำนั้นแห่พร่าเก่าแก่ราวกับดังก้องมาจากโลกอื่น เงาดำเริ่มสั่นไหวราวกับถูกท้าทาย มันปล่อยเหมยลี่ลงกับพื้น เธอหมดสติเลือดไหลซึมจากมุมปาก ประเวศพุ่งเข้าไปประคองเธอ อย่าปล่อยให้มันพาเธอไป เขาร้องเสียงสั่น แต่หญิงเฒ่าผู้หนึ่งกลับส่ายหน้า มันไม่ต้องการร่างของเธอ เธอพูดเสียงเยือกเย็น มันต้องการสิ่งที่อยู่ภายใน ทุกสายตาจับจ้องไปที่ท้องของเหมยลี่ ซึ่งแม้จะยังไม่ถึงกำหนด กลับขยับอย่างผิดธรรมชาติ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังอยู่ภายในหัวของทุกคน เป็นเสียงของทารกแต่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ข้าตื่นแล้ว ข้าหิว ข้าจำเจ้าได้ เงาดำเริ่มแทรกซึมเข้าไปในพื้นดิน ราวกับกำลังซึมเข้าไปในร่างของเด็กในครรภ์ หัวหน้าเผ่าออกคำสั่ง ปิดประตูหมู่บ้านทันที ห้ามผู้ใดเข้าออกและเตรียมพิธีกรรมผนึกวิญญาณ หญิงสาวทั้งสองถูกพาไปยังศาลาไม้กลางหมู่บ้าน พื้นศาลาถูกวาดด้วยสัญลักษณ์เก่าแก่ เทียนจากไขสัตว์ป่าและเลือดนกดำถูกจุดขึ้น ประเวศนั่งเฝ้าทั้งสองอยู่ข้างๆ มือของเขาสั่นเทา แต่ดวงตาแน่วแน่ เขรู้ว่าทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากเขา เพราะเขาไม่ใช่คนของเผ่า เพราะเขาเป็นเลือดแปลกหน้า หัวหน้าเผ่าเริ่มพิธี เสียงกลองใบใหญ่ถูกตีช้าๆ เสียงนั้นดังก้องราวกับหัวใจของป่าเต้นสอดประสาน หญิงชราหลับตาและร้องท่วงทำนองโบรน คำสวดนั้นทำให้พื้นไม้เริ่มสั่น และแสงประหลาดสีฟ้าอ่อนเริ่มลอยจากร่างของซินหลิงและเหมยลี่ เงาดำที่หลบซ่อนอยู่เริ่มเผยรูปร่าง มันคือร่างของหญิงสาวในชุดพื้นเมือง แต่ไม่มีใบหน้าไม่มีดวงตาไม่มีเสียงหัวใจ เจ้าพระข้า เสียงจากวิญญาณดังขึ้นช้าๆ เจ้าลืมสัญญา ประเวศเบิกตากว้าง เขาจำได้ ในคืนแรกที่เขาฝันเขาเคยพูดกับเงาในฝัน เขาบอกว่าเขาจะอยู่ที่นี่ตลอดไป จะไม่ทิ้งใครจะดูแลทุกชีวิตที่อยู่ในครรภ์ แต่เขาเคยคิดจะหนี หลังรู้ว่าทั้งคู่ตั้งครรภ์ในเวลาเดียวกัน เขารู้สึกผิด รู้สึกกลัว ข้าขอโทษเขาพูดเสียงเบา ข้าไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ เงาดำหยุดชะงัก เงาร่างหญิงสาวนั้นเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนกำลังฟัง เจ้าสารภาพแล้วเสียงวิญญาณเอ่ย แต่ข้าไม่ให้อภัย ในชั่วพริบตา เงาดำพุ่งเข้าใส่ร่างของประเวศ ร่างเขากระเด็นกระแทกเสาไม้ เลือดไหลจากศีรษะ ชาวเผ่าร้องลั่น หญิงชราเริ่มสวดหนักขึ้น วงแสงรอบศาลากระพริบวาบเหมือนจะดับ แต่ในวินาทีนั้นเอง เสียงร้องของทารกก็ดังขึ้น เสียงเดียวแล้วสองเสียง เสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธ ตามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทั้งซินหลิงและเหมยลี่เริ่มคลอดก่อนกำหนด เลือดไหลไม่หยุด ทั้งสองกรีดร้องพร้อมกัน หญิงเฒ่าผู้เฝ้าคัมภีร์หยิบมีดศักดิ์สิทธิ์ขึ้น มันคือมีดทองคำที่มีหินหยกฝังไว้ เธอหันไปหาเขา เจ้าต้องเลือก หนึ่งชีวิตเพื่อผนึกอีกหนึ่งเพื่ออยู่ ประเวศตกตะลึง หมายความว่าอย่างไร เราสามารถผนึกวิญญาณร้ายไว้ในหนึ่งเด็ก แต่อีกคนต้องรับกรรมแทนเพื่อปิดผนึกนั้น เสียงทานกล้องประสานกันรุนแรงขึ้น พื้นศาลาเริ่มแตกร้าว แสงไฟกระพริบเหมือนจะดับ ประเวศหันมองทั้งสอง ซินหลิงร่างสั่นระริกน้ำตาไหล เหมยลี่หมดสติใบหน้าซีดเผือด เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบ เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก มือของเขาเอื้อมไปยังมีดศักดิ์สิทธิ์ มือของประเวศจับมีดศักดิ์สิทธิ์แน่น คมมีดเย็นเฉียบจนสัมผัสได้ถึงกระดูก เขามองหน้าหญิงสาวทั้งสองอีกครั้ง หัวใจเขาแทบแหลกสลาย เขาเคยให้สัญญากับทั้งคู่ ว่าจะดูแลพวกเธอ จะไม่ทอดทิ้ง แต่ตอนนี้เขากลับต้องเลือกคนหนึ่งเพื่อแลกกับความอยู่รอดของอีกชีวิต เสียงร้องของทารกยังคงดังสะท้อน กลายเป็นเสียงทุ้มต่ำที่ปะปนด้วยเสียงหัวเราะของบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เจ้าต้องเลือกเดี๋ยวนี้ เสียงหญิงชราเร่งเร้า ถ้าสายเกินไปจะไม่มีใครรอดเลยแม้แต่คนเดียว ประเวศกัดฟันแน่น เขาหันไปมองเหมยลี่หญิงสาวที่นิ่งเงียบมาตลอด แข็งแกร่งกล้าหาญและพร้อมจะสละตัวเองเพื่อเผ่า แล้วเขาหันไปมองซินหลิงดวงตาเธอเปื้อนน้ำตา ริมฝีปากสั่น มือของเธอยังวางไว้บนท้องที่ปูดนูน ราวกับกำลังปกป้องชีวิตเล็กๆภายใน ประเวศน้ำตาไหล เขาเอ่ยเสียงสั่น ข้าไม่อาจให้พวกเธอรับเคราะห์แทนได้ ทันใดนั้นเขาชูมีดขึ้น แล้วแทงเข้าที่หน้าอกของตัวเองอย่างแรง เสียงกรีดร้องดังลั่นทั่วศาลา เลือดสาดกระเซ็น แสงสว่างวาบขึ้นจากแผลของเขา ไหลลวนเป็นรูปวงกลมกลางอากาศ ร่างของประเวศเริ่มสั่นไหว เงาดำที่เคยวนอยู่รอบศาลาพุ่งเข้าใส่ร่างเขา แทรกซึมเข้ากระดูกข้อพับและหัวใจ ข้าจะเป็นผู้รับคำสาปนั้น เขากระซิบ ข้าสร้างมันขึ้นมาก็ข้าจะจบมันด้วยตัวเอง หญิงชราเบิกตากว้าง เธอเร่งร่ายคาถาผนึกวิญญาณร้ายลงในร่างของเขา แสงสีทองและสีดำพันกันหมุนวน บิดเบี้ยวฟาดฟันและกลืนกิน เสียงทารกเงียบลงอย่างฉับพลัน ภายในศาลาสงัด ร่างของประเวศทรุดลงช้าๆ ลมหายใจแผ่วเบาจนสิ้น ท้องฟ้าเริ่มเปิด เมฆดำจางหาย ดวงจันทร์ฉายแสงลงมาบนร่างของเขา ร่างที่นิ่งสนิทและแฝงด้วยพลังของบางสิ่งที่ถูกผนึกไว้ตลอดกาล ซินหลิงร้องไห้สะอึกสะอื้น เหมยลี่ตื่นขึ้นมาแล้ว เธอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งสองจับมือกันแน่น หญิงเฒ่าคุกเข่าลง คำสาปจบลงด้วยเลือดของผู้ก่อกำเนิดมันเอง เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง เด็กทารกสองคนได้ถือกำเนิด ร่างเล็กๆของพวกเขาอยู่ในอ้อมแขนของแม่ หนึ่งคนมีดวงตาดำสนิท อีกคนมีเส้นผมสีขาวบริสุทธิ์ เด็กทั้งสองเงียบสงบ ไม่มีเสียงร้องไม่มีพลังปีศาจ แต่มีบางอย่างในแววตาพวกเขาที่ไม่มีใครอธิบายได้ หญิงเฒ่าเดินเข้าไปใกล้ เธอหยิบเหรียญโบราณขึ้นมาแนบกับหน้าผากของเด็กทั้งสอง เหรียญไม่เปลี่ยนสี ไม่มีควันไม่มีแสง พวกเขาปลอดภัยอย่างน้อยก็ในตอนนี้ หญิงเฒ่าพูดเสียงเรียบ แต่บางสิ่งยังคงอยู่ในเงามืด เฝ้ามองดูแลและรอเวลา คืนวันถัดมา หมู่บ้านกลับมาเงียบสงบ เสียงลมพัดเบา เสียงนกร้องกลางดึกกลับมาอีกครั้ง ที่หลุมศพของประเวศ มีกระดิ่งทองใบเล็กผูกไว้บนไม้กางเขน มันสั่นเบาๆทุกครั้งที่ลมพัด บางคืน คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านยังได้ยินเสียงกระซิบจากใต้ต้นไม้ใหญ่ เสียงของชายคนหนึ่งที่พูดว่า ข้าจะเฝ้ามองและข้าจะไม่ลืม เด็กทั้งสองเติบโตภายใต้การดูแลของเผ่า ไม่มีใครพูดถึงเรื่องในอดีต แต่ทุกคนจำมันได้ลึกในหัวใจ ไม่มีใครรู้ว่า เลือดของผู้เสียสละ ได้เปลี่ยนชะตากรรมของพวกเขาไปตลอดกาล แต่บางคืน เมื่อจันทร์เต็มดวง และสายลมเริ่มเย็นเฉียบ เสียงหัวเราะเบาๆก็แว่วมาอีกครั้งจากภูผาโบราณที่ไกลโพ้น ปีผ่านไปอย่างเงียบงัน หมู่บ้านกลับมาเป็นปกติ ซินหลิงและเหมยลี่เลี้ยงดูเด็กทั้งสองด้วยความรัก พวกเขาตั้งชื่อให้ว่า หยงอันเด็กชายผู้มีดวงตาสีดำสนิท ลี่ฮวาเด็กหญิงผู้มีผมขาวราวหิมะ เด็กทั้งสองเติบโตเร็วเกินวัย พวกเขาเรียนรู้เร็วพูดได้คล่องตั้งแต่สองขวบ และมักพูดในภาษาที่ไม่มีใครสอน ซินหลิงเคยได้ยินหยงอันพูดกับลี่ฮวา ตอนกลางคืนที่ไม่มีใครเห็น เจ้าจำได้ไหมก่อนเราจะมาอยู่ที่นี่ ลี่ฮวายิ้มบางๆแล้วพยักหน้า จำได้ที่แห่งนั้นเย็นและมืดแต่ข้าไม่กลัวพระเจ้าก็อยู่ด้วย เมื่อพวกเขาอายุครบเจ็ดปี เหตุการณ์ประหลาดเริ่มกลับมาอีกครั้ง สัตว์ป่าบางตัวที่เคยหายไปกลับมา แต่มีบางสิ่งในดวงตาของมัน ดวงตาที่คล้ายกับมนุษย์ และเต็มไปด้วยความเศร้า พืชบางชนิดเติบโตเร็วผิดธรรมชาติ ใบไม้มีลวดลายคล้ายอักษรโบราณ หญิงชราในหมู่บ้านเริ่มฝันซ้ำๆ ฝันเห็นชายที่มีแสงในดวงตายืนอยู่บนหน้าผา เขามองขึ้นฟ้าแล้วพูดว่า ถึงเวลาที่พวกเขาต้องเลือกแสงหรือเงา ในคืนนั้นเอง เสียงกระดิ่งทองที่หลุมศพของประเวศ สั่นขึ้นอีกครั้งทั้งที่ไม่มีลม หญิงชรารีบออกไปดู แต่เมื่อไปถึงเธอพบเด็กสองคนยืนอยู่ตรงนั้น ลี่ฮวาถือดอกบัวขาวในมือ หยงอันถือหินก้อนหนึ่งที่มีลายเกลียวสีแดง พวกเขามาหาเราอีกแล้วหยงอันพูด น้ำเสียงเรียบนิ่งแต่แฝงความเศร้า พวกเขาอยากให้เรากลับไปแต่เราจะไม่ไป หญิงชราสั่นกลัว แต่ลี่ฮวากลับเดินเข้าไปใกล้เธอ ยื่นดอกบัวขาวให้ ท่านยายอย่ากลัวนะพ่อบอกว่าเราจะปกป้องหมู่บ้านนี้ หญิงชราน้ำตาไหล เธอรู้ทันทีว่าคำว่าพ่อ หมายถึงชายผู้เสียสละทุกอย่างในคืนนั้น เด็กทั้งสองไม่ใช่แค่ทายาทของประเวศ แต่เป็นภาชนะของบางสิ่ง บางสิ่งที่เก่าแก่ และกำลังตื่นขึ้น รุ่งเช้าวันนั้นทั้งหมู่บ้านรวมตัวกันที่ศาลาหยงอันและลี่ฮวายืนอยู่กลางวงล้อม หัวหน้าเผ่าประกาศต่อหน้าทุกคน พวกเขาคือผู้พิทักษ์ ไม่ใช่เพียงลูกของมนุษย์แต่เป็นสะพานระหว่างสองโลก ชาวบ้านนิ่งเงียบ บางคนยอมรับด้วยศรัทธา บางคนสั่นกลัวอย่างปิดไม่มิด แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยค้าน เพราะแสงจากดวงตาของเด็กทั้งสอง บอกทุกคนว่าพวกเขาเห็นมากกว่าที่มนุษย์เคยเห็น ฤดูฝนปีนั้น ภูเขาหลังหมู่บ้านถล่มบางส่วน เผยให้เห็นถ้ำที่ถูกผนึกไว้ด้วยหินใหญ่ ประตูถ้ำมีสัญลักษณ์เดียวกันกับที่ปรากฏในฝันของหญิงชรา หยงอันและลี่ฮวาไปที่นั่นในคืนนั้น ไม่มีใครบอกพวกเขา แต่พวกเขารู้ทางรู้ตำแหน่ง และรู้ว่าในนั้นคืออะไร เมื่อพวกเขาไปถึง เสียงกระซิบดังขึ้น เสียงเดียวกับที่พ่อของพวกเขาเคยได้ยิน เจ้าเลือดของผู้ทำลาย เจ้าสายเลือดของผู้สละ จงเปิดหรือจงผนึกตลอดกาล หยงอันมองลี่ฮวา ลี่ฮวามองตอบ ไม่มีคำพูด มีเพียงสายตาที่บอกว่า เราต้องตัดสินใจ เขายื่นมือไปแตะประตูถ้ำ เงาสีดำพวยพุ่งพุ่ง แต่หยุดทันทีเมื่อสัมผัสผิวหนังเขา มันจำเลือดนั้นได้ เลือดของชายผู้เคยรับคำสาปไว้ ถ้าเราปล่อยพวกเขาจะกลับมา ลี่ฮวากระซิบ แต่ถ้าเราผนึกเราอาจต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ยงอันตอบ เขาหยิบหินลายเกลือสีแดงขึ้น และกดมันลงบนจุดตรงกลางประตู แสงพุ่งออกมาจากรอยต่อหิน แสงสีทองผสมแดงราวกับเลือดและวิญญาณ เสียงกรีดร้องดังก้องจากในถ้ำ เสียงของหลายชีวิต เสียงของอดีตกาล แต่ประตูค่อยๆปิดแน่น และผนึกทุกสิ่งไว้ข้างในอีกครั้ง ในวันรุ่งขึ้น ทุกอย่างกลับมาเงียบสงบ พืชกลับเป็นปกติ สัตว์ในป่าหยุดเพ่งมองมนุษย์ แต่ชาวบ้านรู้ดีว่า ไม่ใช่จบ แค่ถูกเลื่อนออกไป และที่สำคัญที่สุด ทุกคนรู้ว่าเด็กสองคนนี้ จะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วไป พวกเขาคือสายเลือดของผู้รับคำสาป คือกุญแจของการผนึกและการเปิด และวันหนึ่ง บางสิ่งอาจกลับมาเรียกพวกเขาอีกครั้ง เรื่องยังไม่จบถ้าต้องการให้ดำเนินต่อไปอีกหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์คำโปรดแจ้งต่อได้เลยครับ บทสุดท้ายเลือดผสานเงา สิบปีต่อมา หมู่บ้านยังคงตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา ผู้คนใช้ชีวิตอย่างสงบ แต่ทุกค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง กระดิ่งทองที่หลุมศพของประเวศ ยังคงสั่นแผ่ว หยงอันและลี่ฮวาเติบโตเป็นหนุ่มสาว สง่างามเงียบขรึมและลึกลับ พวกเขาไม่เคยออกจากหมู่บ้าน ไม่เคยแตะโลกภายนอก เพราะพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงมนุษย์อีกต่อไป วันหนึ่งขณะที่ลี่ฮวาเก็บดอกไม้ริมลำธาร เธอหยุดยืนมองผิวน้ำ เงาสะท้อนของเธอไม่ใช่เพียงหญิงสาว แต่มีเงาร่างอื่นทับซ้อนอยู่ ดวงตาคู่นั้นไม่ใช่ของเธอ มันคือดวงตาของพ่อ เธอยิ้มเบาๆสายลมพัดพาเสียงกระซิบ ลูกทำได้ดีแล้วจงอยู่เพื่อแสง ในศาลาไม้กลางหมู่บ้าน หญิงชราซึ่งบัดนี้ชรามากจนเดินไม่ไหว เรียกหยงอันมาหา เธอส่งกล่องไม้เล็กๆให้เขา ด้านในคือจดหมายเก่าเขียนด้วยลายมือประเวศ ถ้าลูกได้อ่านแปลว่าพ่อไม่มีโอกาสได้พูด พ่อไม่ได้ขอให้ลูกเป็นวีรบุรุษ แต่พ่อขออย่างหนึ่งอย่าให้ความมืดลืนแสงของพวกเจ้า แม้โลกจะไม่เข้าใจพวกเจ้าจงเข้าใจกันและกันหยงอันวางจดหมายลงอย่างแผ่วเบา เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆขาวลอยผ่านแสงอาทิตย์อย่างสงบ เหมือนคำตอบทุกอย่างอยู่ที่นั่น คืนนั้นหยงอันและลี่ฮวาเดินขึ้นเขา ไปยังหน้าผาที่มองเห็นหมู่บ้านทั้งเมือง ลมแรง ฟ้าสว่างด้วยแสงดาวนับพัน ถึงเวลาแล้วใช่ไหมลี่ฮวาถามหยงอันพยักหน้า ใช่ถึงเวลาเราต้องปล่อยพวกเขาไปรวมถึงพ่อ ทั้งสองยื่นมือออก แสงสีทองเปล่งประกายจากฝ่ามือ อุ่นนุ่มและเต็มไปด้วยความทรงจำ วิญญาณที่ถูกผนึกอยู่ในเงา ไหลออกจากภูเขา ไม่ใช่ในรูปของปีศาจ แต่ในรูปของแสง แสงที่เคยถูกความกลัวบดบัง เงาเหล่านั้นลอยขึ้นฟ้า รวมตัวกับดาวที่อยู่ไกลโพ้น ก่อนจะสลายไปอย่างสงบหยงอันกุมมือลี่ฮวาแน่น เราทำสำเร็จแล้ว พ่อ ดอกหญ้าโอนเอ็น กระดิ่งทองที่หลุมศพสั่นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเงียบลง ไม่มีเสียงกระซิบอีก ไม่มีเงาอีก มีเพียงความสงบที่แท้จริง เช้าวันถัดมา ผู้คนในหมู่บ้านตื่นมาพบว่าบนหน้าผานั้น มีดอกบัวสีทองบานอยู่หนึ่งดอก ล้อมรอบด้วยหญ้าสีขาวบริสุทธิ์ และไม่มีใครเห็นหยงอันกับลี่ฮวาอีกเลย บางคนเชื่อว่าพวกเขากลายเป็นวิญญาณพิทักษ์ บางคนเชื่อว่าพวกเขาเลือกจะไปใช้ชีวิตในที่ที่ไม่มีเงา แต่ทุกคนรู้ เรื่องราวของชายวัยห้าสิบผู้เสียสละ หญิงสาวผู้กล้าหาญ และลูกทั้งสองที่เปลี่ยนคำสาปเป็นแสงแห่งความหวัง จะถูกเล่าขานต่อไปในทุกค่ำคืน ในหมู่บ้านแห่งนั้น ที่ซึ่งเงาไม่อาจเอาชนะความรักได้อีกต่อไป จบบริบูรณ์